ถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณพี่นะคะ มาสาย1 ชั่วโมง คุณพี่จะด่ามันว่าอะไรคะ
ใช่ ข้อ
ว้าวขอบคุณค่ะคุณพี่
ขอโทษครับ
ไม่ต้อง
อยากจะกราบแทบเท้า
กระเป๋ามันอยู่ใกล้เท้าเกินไปเดี๋ยวมันจะได้กลับแทบเท้าจริง
กลับลาบูบูไปเลย
น้อง
โอ้โห
น้องเขามาสายชั่วโมงหนึ่ง
นี่ผมสายชั่วโมงหนึ่งโอ้โหมีคนชี้มาทางด่วนชั่วโมงนึงอ่ะ
ไม่ใช่มันเป็นข้ออ้างที่ไม่ถูกต้อง
ใช่
ผมรู้สึกผิดชิบหายเลยตอนนี้
วันไม่ได้ผิดชิบหายผิด คุณพี่คะถ้าเกิดว่าเพื่อนมาสายพี่จะด่าเพื่อนพี่ว่าอะไร
หนูขอคำเดียวสมมติว่าสนิทกันมากๆอันนี้เหมือนว่าเป็นจริงเป็นจังเลยเพราะว่าเพื่อนคุณพี่ต้องดูอยู่ถ้าคุณพี่โกหกเขาจะหาว่าคุณพี่โกหก
ใช่ เพื่อนพี่มาสาย1 ชั่วโมงพี่จะพูดคำว่าอะไร
ใช่มองกล้องเลยค่ะมองกล้องเลยมองกล้องเลยค่ะคุณพี่ ไปร้านต่อไปดีกว่าเร็ว
ถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณพี่นะคะ มาสาย1 ชั่วโมงคุณพี่จะด่ามันว่าอะไรคะ
ใช่ ข้อ5 4 3 2มองกล้องเลย
ด่าเลยค่ะพี่ขา ว้าวขอบคุณค่ะคุณพี่
iconic iconic ไป
ไปคอนเซ็ปต์ไปคอนเซ็ปต์ไปคอนเซ็ปต์เพื่อนพี่มาสาย1
เนี่ยคอเซ็ตคอเซ็ต
ชั่วโมงคุณพี่จะด่าว่าอะไรคะ พี่มันทำไมตัวเล็กจังเลยอะพี่
น่ารักเกิน
พี่ตัวเล็กแล้วพี่จะด่าว่าอะไรคะ
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่
เพื่อนคุณพี่มาสาย1 ชั่วโมงคุณพี่จะด่าว่ายังไง
มองกล้องเลยคุณพี่5 4 3 2
พี่จะด่าว่า พี่เขาด่าว่าอี
บับเบิ้ล ขอบคุณค่ะ
ไม่พี่เขาด่าว่าอี
กุหลาบ พอเราพูดกับเขาสมมติว่าเขามาสายชั่วโมงนึงพูดในคำเจ็บแสบที่สุดที่เราจะพูดคือ
มาสายทำไมครับ
โอ้สุภาพมากเลย
คุณพี่จะด่าว่ายังไงคะ มึงมาทำไมไอ้มึงเสียชาติเกิดมาก
มึงมาช้าเหลือเกินถ้ามึงมาอีกเนี่ยกูโดนงูกัดตายแล้ว
แมวยังมีคุณค่าชีวิตมากกว่ามึงอีกมึงยังไม่เข้าไทยอินขายของเลย
พวกหนูไม่ได้ด่าพี่เลย
หนูไม่ได้ด่าเลยหนูไม่ได้ด่า
พวกหนูไม่ได้ด่าพี่เลย
วันนี้เราไม่มีสปอนเซอร์เข้าค่ะดีใจมาก วันนี้ไม่มีสปอนเซอร์เข้า
อ๋อดีใจเหรอ
ถูก
ไม่ต้องเหนื่อยใช่ไหม อ่ะดมอย่าดมก่อน
งั้นวันนี้สปอนเซอร์เป็นอันนี้ก็แล้วกัน
ยาดมเฟรชลักค่ะ ก็มีคนมาสายชั่วโมงนึงมีอะไรอยู่ในกระเป๋าก็ tie-in หมดแหละ
ให้ด่าไปได้1 ชั่วโมงให้ถ่ายโฆษณาอีก1 ชั่วโมง
อันไหนคือสปอนเซอร์หลักของเราวันนี้คะ
เลือกได้เลือกได้ใครอยากให้ใครสปอนเซอร์อยากให้หงไทยสปอนเซอร์อยากให้เฟรชลักสปอนเซอร์ได้หมดเลยเลือกเอาทุกคน
ให้ทายมานะคะวันนี้ใครเป็นสปอนเซอร์หลักของเรา
ใต้คลิปนะใต้คลิป
อาหนูดมสิหอมไหม
น้องชอบเฟรชลัก
กลิ่นอะไรนะคะกลิ่นอะไรนะคะเฟสรัก
อันนี้กลิ่นวันจันทร์โอ้ยน้องชอบ
แกแต่วันนี้วันอะไร
วันนี้วันพฤหัส
น้องชอบดม
น้องชอบดมกลิ่นวันจันทร์ซื้อได้นะคะเฟรชลักนะคะหนูไปซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ
อ้าว
search เฟรชลักนะคะเจอหมดทุกที่ทุกทางเลยทุกคนค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะน้องแกเฟสรักมีเกียน
มีทั้งหมด7สี7กลิ่นแล้วก็มี
7 สี7ศอกไปบอกเจ้านาย
7ได้แล้วก็มี limited edition อีก1กลิ่นเป็นกลิ่นไพร
ใครที่อยากจะมาลงสปอนเซอร์กับเรารีบมาลงเพราะว่าตอนนี้สปอนเซอร์เต็มไปจนถึง
จะได้มาอีก เพราะว่า พรุ่งนี้
คุณพี่ขาถ้าเกิดเพื่อนพี่มาสายพี่จะด่าว่าอะไรคะ
อ่ะ
ไม่ด่าครับเพราะว่าก็สายเหมือนกัน
ไปร้านนี้ก็แล้วกันมา
โอ้ยกระดับกระดับ
คุณพี่คะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนสนิทพี่มาสาย1 ชั่วโมงนะคะพี่จะด่าเป็นแบบหุ่นยนต์ว่ายังไงคะ
เฟืองหลุดครับเฟืองหลุด
ฮะ ไอเฟืองหลุด
เฟืองหลุด อ๋อดาวหุ่นยนต์
อันนี้อ๋อ
ถ้าด่าแบบคนล่ะคะพี่
ดาวคน
ผมไม่มีภาษาใดๆให้มึงได้แล้ว
ป้าถามเลยนิดนึงลูกถ้าเกิดว่าเพื่อนหนูมาสาย1 ชั่วโมงอ่ะหนูจะด่าเพื่อนว่ายังไงลูก
เพื่อนสนิทด้วยนะ
เฮียกูมึงจะนัดกูเวลานี้ทำไมถ้ามึงจะมาช้า
ด่าคำเมื่อกี้มันไม่ค่อยเจ็บอ่ะด่าเจ็บกว่านี้
สั้นหัวสั้นๆ
เลยว่าอะไร
ขอบคุณนะ เพื่อนของพี่ค่ะมาสาย1 ชั่วโมงนัดกันไว้ค่ะบอกว่าเจอตรงนี้แต่ว่าเขามาสาย1 ชั่วโมงค่ะพี่ด่าเขาอย่างจริงใจเลยค่ะ
ด่าเลยแรงสุด
อย่าที่สุดในชีวิตเลยค่ะ วันนี้คุณพี่นัดหนูไปออฟฟิศแต่ว่าจริงๆแล้วคุณพี่ให้หนูมาสยามคุณพี่คิดว่าหนูด่าคุณพี่ในใจว่าอะไรคะ
อภัยไปเถอะ
ค่ะ